สวัสดีค่ะชาวลัคนาราศีสิงห์ คลิปนี้เป็นการพยากรณ์ดาวตามหลักโหราศาสตร์ไทยนะคะ ช่วงที่มีดาวขยับย้าย สิบสามถึงยี่สิบเก้า กุมภาพันธ์ แต่ว่าผลของดาวบางดวงก็ยังคงมีความต่อเนื่องไปถึงกลางเดือนมีนาคมค่ะ และสำหรับช่องนี้เราจะเน้นตีความจากลัคนาเป็นหลัก แต่ถ้าคุณไม่ทราบลัคนาหรือว่าเวลาเกิดที่ชัดเจน คุณลองฟังเทียบดูจากราศีก่อนก็ได้นะคะ ว่ามีความใกล้เคียงกับคุณมากน้อยแค่ไหน ราศีคือผู้ที่เกิด สิบหก สิงหาคม ถึง สิบหก กันยายนโดยประมาณ และการตีความของเราจะพยายามไล่เลียงไปตามลำดับเหตุการณ์ค่ะ เพื่อให้ง่ายต่อการฟัง บางช่วงนะคะ ก็จะมีเกร็ดความรู้ที่เกี่ยวกับดวงดาว เพิ่มเติมเข้ามานะคะ เพื่อให้คุณรู้ที่มาที่ไปของการตีความ สิ่งแรกที่เห็นเด่นชัดมากที่สุดในช่วงครึ่งเดือนหลังกุมภาพันธ์นี้นะคะ เรื่องของโอกาสแล้วก็โชคลาภในการทำงานบางอย่างค่ะ มีโอกาสที่คุณจะได้รับมอบหมายงานยากๆ แต่ก็มีความสำคัญให้ทำ เรื่องของการต่อสู้การเอาชนะคู่แข่ง เดี๋ยวเราค่อยๆไล่กันไปทีละเหตุการณ์นะคะ เริ่มตั้งแต่วันที่ห้าค่ะที่ดาวอังคารจะเริ่มย้ายก่อน ต่อด้วยวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์นะคะ จะมีดาวย้ายสองดวง ดาวอาทิตย์แล้วก็ดาวศุกร์ย้ายพร้อมกัน มีดาวตบท้ายอยู่ในภพอริสองดวง ที่แน่ๆนะคะ คุณจะต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับผู้คนเยอะ และสิ่งที่ดูแล้วจะเป็นปัญหาหรือว่าเป็นอุปสรรคในการตีความนะคะ หลักๆแล้วก็จะมาจากคู่ดาวศัตรูค่ะ ดาวคู่ศัตรูนะคะ ของทั้งดาวเสาร์แล้วก็พระราหู ฉะนั้นนะคะ มันก็จะมีทั้งเรื่องที่ดีและสิ่งที่คุณจะต้องตั้งรับ เกิดขึ้นตีคู่ไปพร้อมๆกันค่ะ ในช่วงครึ่งเดือนหลังนี้ และสิ่งล่าสุดเลยที่เพิ่งจะมีผลนะคะ นั่นก็คือดาวพฤหัสกลับมาเดินหน้าเป็นปกติแล้วนะคะ ตอนนี้อยู่ในภพสุภะ กลับมาให้อานิสงส์ที่ดีได้อย่างเต็มที่แล้วค่ะ ในตำแหน่งนี้นะคะ ส่งกำลังถึงลัคนาสิงห์โดยตรง ถือว่าเป็นตัวช่วยที่ดีค่ะ อย่างน้อยๆนะคะ ก็จะช่วยลดทอนกำลังในทางลบ จากทั้งดาวเสาร์และก็พระราหูได้มาก จะมากจะน้อยยังไงก็ต้องมีค่ะ ดาวจะกลับมาส่งเสริมคุณนะคะ ในเรื่องของโอกาส ไอเดีย การบุกเบิก หรือว่าการริเริ่มสิ่งใหม่ๆ บางคนคุณมีความคิดที่อยากจะเปลี่ยนงานย้ายงาน มันก็จะเข้ามาในช่วงเวลานี้เด่นชัดพอสมควรค่ะ คุณอาจจะเริ่มหาข้อมูลหาทางหนีทีไล่เตรียมไว้ ไอเดียที่ว่ามานี้นะคะ มันจะเข้ามาในรูปแบบไหนก็ได้ แต่ละคนมีสถานะการทำงานที่ไม่เหมือนกัน แต่ว่าทั้งนี้นะคะ คุณสามารถมองเห็นช่องทางโอกาสได้ด้วยตัวเอง หรือว่ามีใครบางคนหยิบยื่นหรือว่าชี้แนะก็ได้ ส่วนเรื่องของสุขภาพร่างกายนะคะ ถ้าก่อนหน้านี้ใครเจ็บไข้ไม่สบายหรือว่าสุขภาพไม่ค่อยแข็งแรง เดี๋ยวมันจะค่อยๆกลับมาดีขึ้นค่ะ เพราะว่าช่วงก่อนหน้านี้นะคะ ไหนจะถูกบดบังจากพระราหู ไหนจะเดินผิดปกติเองบ้างล่ะ แต่ว่าหลังจากนี้ไปนะคะ เอาแค่ช่วงสั้นๆ ช่วงที่ดาวอยู่ในตำแหน่งนี้ก่อนค่ะ การขับเคลื่อนชีวิตนะคะ มันจะไปข้างหน้าได้ดีมากขึ้น ท่ามกลางอุปสรรคจากสังคมคนรอบข้างคุณนี่แหละค่ะ ที่จะต้องเข้ามาเป็นบททดสอบของพวกคุณในช่วงเวลานี้นะคะ เป็นผลมาจากดาวเสาร์ที่เล็งลัคนาค่ะ ตรงนี้เป็นพินทุบาทนะคะ ถือว่าเป็นจุดเสียใหญ่ที่สุดของพวกคุณตอนนี้ และพระราหูนะคะ ที่อยู่ในภพมรณะ ตรงนี้นะคะ ถือว่าเป็นสิ่งที่ถูกกำหนดมาในช่วงเวลานี้ ว่าคุณจะต้องผ่านบททดสอบที่เกี่ยวกับเรื่องของผู้คนไป อดทนนะคะ เวลามันผ่านไปเร็วค่ะ เดี๋ยวมันก็ผ่านไป ถ้าคุณผ่านดาวเสาร์เล็งลัคนาไปได้นะคะ คุณจะแกร่งขึ้นมาอีกเท่าตัวเลยค่ะ คุณมีดาวตัวช่วยด้วยนะคะ จะว่าไป ดาวพฤหัสถือว่าเป็นดาวตัวช่วยที่ช่วยเหลือคุณได้มากเลยทีเดียว สำหรับการให้ผลแต่ละคนก็จะไม่เท่ากันค่ะ ตรงนี้มันก็ขึ้นอยู่กับทักษะจรของดาวแต่ละดวงด้วย สำหรับวิธีการรับมือนะคะ คุณจะต้องมีสติรู้ตัวเองให้ได้มากที่สุดค่ะ พูดเหมือนเหมือนจะง่ายนะคะ แต่เวลาทำมันยากค่ะ เพราะว่าคุณจะถูกกระตุ้นให้หงุดหงิดรำคาญใจได้เป็นระยะระยะ สติอย่างเดียวเท่านั้นเลยนะคะ ที่จะหยุดการปะทะแล้วก็การกระทบกระทั่งได้ และถ้าเป็นสังคมของการทำงาน ควรหลบหลีกนะคะ พยายามอย่าไปสร้างศัตรูโดยที่ไม่จำเป็น เพราะว่ามันไม่เป็นผลดีกับคุณแน่นอน แต่จะว่าไปนะคะ ดาวเสาร์อยู่ในตำแหน่งนี้มาก็เกือบหนึ่งปีแล้ว บางคนคุณน่าจะเริ่มจับทางได้บ้างแล้วนะคะ เริ่มที่จะชิน หรือไม่ก็จะรู้วิธีการหลบหลีกได้มากขึ้น ลดความคาดหวังได้ สำหรับคนโสดบางคนคุณก็อาจจะเลือกที่จะพักไปก่อนในเรื่องของความรัก ตรงนี้ก็ถือว่ามาถูกทางแล้วนะคะ สิ่งสำคัญนะคะ ถ้าเรารู้จังหวะชีวิตของตัวเราเอง ตอนนี้เราเด่นเรื่องอะไรไม่เด่นเรื่องอะไร ให้ความสำคัญกับสิ่งต่างๆรอบตัวให้ถูกต้องค่ะ เราจะใช้ชีวิตง่ายขึ้น คนสนใจฟังโหราศาสตร์นะคะ ก็ถือว่ามีความได้เปรียบ เราก็เหมือนกันค่ะ หลังจากที่เราศึกษาเรื่องนี้นะคะ การใช้ชีวิตของเราเปลี่ยนไป มีความรอบคอบมากขึ้น และอีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็เป็นช่วงของการคัดกรองผู้คนในชีวิตของคุณ โดยเฉพาะเรื่องของความรักความสัมพันธ์ คนที่ศีลเสมอกันเท่านั้นค่ะ ถึงจะผ่านดาวเสาร์ที่เล็งลัคนาไปได้ อุปสรรคในเรื่องของผู้คนรอบข้างเราจะพูดแค่นี้นะคะ คุณเอาหลักเกณฑ์แล้วก็วิธีการรับมือไปปรับใช้ให้เหมาะสมกับพวกคุณได้เลย และสำหรับสถานการณ์ความเป็นไปได้ที่จะเกิดขึ้นในอนาคตอันใกล้นี้นะคะ อยู่ที่ภพอริค่ะ มีดาวกุมร่วมกันสองดวง ดาวอังคารแล้วก็ดาวศุกร์ สิ่งที่เหมือนกันของดาวสองดวงนี้นะคะ ก็คืออยู่ในบ้านของดาวเสาร์คู่ศัตรู แล้วก็เป็นภพเรือนของอุปสรรค มีสิ่งที่ท้าทายบางอย่างรอคุณอยู่นะคะในภพเรือนนี้ ส่วนเรื่องของลาภผลที่จะเข้ามาก็ต้องเหนื่อยหน่อยค่ะ ก็ต้องออกแรงกันบ้างนะคะ แล้วถึงจะได้ สำหรับดาวอังคารจะย้ายเข้าภพอริวันที่ ห้า กุมภาพันธ์ คุณภาพของดาวนะคะยังคงส่งผลดีต่อเนื่อง และในตำแหน่งนี้นะคะจะยิ่งมีความแข็งแกร่ง เพราะว่าได้มาตรฐานเป็นทั้งมหาอุดแล้วก็อุดมเกณฑ์ หมายถึงดาวมีพลังในตัวเองค่ะ เป็นดาวตัวแทนที่เกี่ยวกับความก้าวหน้า ความเจริญรุ่งเรือง กฎหมาย ศาสนา ความเชื่อ ความยุติธรรม ผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ เรื่องของคนในครอบครัว หลักทรัพย์ ถ้าคุณมีแผนที่จะทำอะไรที่เกี่ยวกับบ้านกับรถ ไม่ว่าจะเป็นการปรับปรุง ซ่อมแซม ขยับขยาย ตกแต่งต่อเติม ซ่อมบำรุงต่อประกัน ถ้าเป็นไปได้นะคะ ควรทำในช่วงที่ดาวอยู่ในตำแหน่งนี้ ถือว่าเป็นการทำให้มันเข้าเกณฑ์ค่ะ เพราะว่ามันมีเกณฑ์ที่คุณจะต้องมีความยุ่งยากบางอย่างที่เกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ รูปแบบใดรูปแบบหนึ่งนะคะ เราก็หาเรื่องทำให้มันเข้าเกณฑ์ซะเลย เพราะว่าถ้าคุณมีแผนที่จะทำก็ถือว่าเป็นจังหวะโอกาสที่ดีค่ะ บางคนได้งานที่ดีนะคะ แต่คุณอาจจะต้องย้ายที่อยู่ตามที่ทำงานไป ทั้งนี้นะคะ ไปได้ไกลไม่ว่าจะเป็นต่างจังหวัดหรือว่าต่างประเทศ และแน่นอนค่ะ อุปสรรคหรือว่าเรื่องยากนะคะ มันสามารถเกิดขึ้นเข้ามาแทรกได้ทุกเมื่อ เช่นว่าอาจจะมีความล่าช้าในการขอเอกสารวีซ่า เพราะถึงยังไงนะคะ ก็เป็นภพเรือนที่เสีย ต้องได้มีติ่งของความยากสักนิดค่ะ ให้คุณได้ออกแรงกัน แต่ก็มีโอกาสที่คุณจะได้เดินทางสูง ถ้าคุณมีแผนที่จะเดินทางไกล สำหรับเจ้าของกิจการหรือว่าอาชีพอิสระ ถ้าคุณทำได้ดีนะคะ คุณมีโอกาสที่จะได้ลาภผลจากคู่แข่งของคุณ การต่อสู้การประมูล เขาอาจจะสะดุดขาตัวเองผิดพลาดอะไรไปก็ได้ค่ะ แล้วก็เป็นช่วงที่ผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ คนที่มีตำแหน่งมีอำนาจเหนือกว่า มีความแข็งแกร่งกว่าคุณ ไม่ว่าจะเป็นผู้ใหญ่ที่บ้านหรือว่าที่ทำงาน โดยเฉพาะถ้าเป็นที่ทำงานนะคะ พยายามอย่ามีจุดอ่อนหรือว่าข้อบกพร่องโดยที่ไม่จำเป็น อย่าไปเป็นจุดสนใจค่ะ ส่วนเรื่องของการแสดงความคิดเห็นก็เช่นกัน ถึงแม้ว่าคุณจะพูดด้วยเจตนาดีก็ตามนะคะ แต่ช่วงนี้มันอาจจะไม่เป็นผลดีกับคุณนัก อะไรที่ปล่อยผ่านได้ก็ควรปล่อยผ่านไป หรือว่าถ้าเป็นเรื่องของการที่จะต้องขอคำปรึกษา ขอความช่วยเหลือ ขอคำชี้แนะจากผู้หลักผู้ใหญ่ คุณก็จะต้องฉลาดในการเข้าหาผู้ใหญ่กันสักหน่อยนะคะในช่วงนี้ และในอีกความหมายหนึ่งนะคะ ก็มีโอกาสที่จะมีเรื่องของการเจ็บป่วยไม่สบายของคนในบ้าน ช่วงนี้อาจจะต้องดูแลเรื่องของสุขภาพกันให้ดีค่ะ เดินทางไปไหนมาไหนก็อย่าประมาทในเรื่องของการเดินทางนะคะ และสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องของข้อกฎหมาย มีคดีความ ถ้าคุณบริสุทธิ์คุณไม่ต้องห่วงค่ะ ดาวดวงนี้นะคะจะเกี่ยวกับเรื่องของกฎหมายความยุติธรรม จะมีความแข็งแกร่งมาก อย่างน้อยก็จะต้องมีความคืบหน้าบางอย่างเข้ามา เรื่องเหนื่อยเหนื่อยอยู่แล้วนะคะ อยู่ในบ้านของดาวเสาร์แต่เราก็จะให้น้ำหนักไปในทางที่ดี ดาวอังคารนะคะ อยู่ในตำแหน่งนี้ไปถึงวันที่ สิบห้า มีนาคม และสำหรับดาวศุกร์นะคะ จะย้ายเข้ามากลุ่มร่วมกันวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ ถือว่าเป็นดาวคู่ที่ส่งเสริมกันค่ะ และคุณภาพก็เป็นอุดมเกณฑ์เหมือนกันนะคะ ถือว่ามีความแข็งแกร่งไม่แพ้กัน เรื่องของธาตุพลังงานในการขับเคลื่อนก็ถือว่าส่งผลดีค่ะ สิ่งที่จะทำให้สะดุดติดขัดอยู่ได้บ้าง ก็ไม่แตกต่างจากดาวอังคารนะคะ นั่นก็เพราะว่าอยู่ในบ้านของดาวเสาร์เป็นอีกหนึ่งคู่ศัตรูเช่นกัน ดาวศุกร์ของคุณเป็นตัวแทนมาจากภพเรือนที่เกี่ยวกับเรื่องของการงานอาชีพ เพื่อนฝูง ญาติพี่น้อง แล้วก็การทำเอกสารสำคัญ การทำข้อตกลง ดาวสองดวงนี้นะคะ มาจากภพเรือนที่ดีทั้งคู่ ชัดเจนมากนะคะ ในเรื่องของโอกาสโชคลาภในการทำงาน มีโอกาสที่คุณจะได้รับมอบหมายงานยากๆ แล้วก็มีความสำคัญให้ทำ ภพเรือนนี้จะมีความท้าทายคุณในเรื่องของการทำงานกันไม่น้อยค่ะ มีโอกาสที่คุณจะได้ทำในสิ่งที่คุณไม่ถนัด แต่ว่าสิ่งที่คุณจะได้นะคะ มันคือทักษะความรู้ใหม่ๆเพิ่มเติม การทำงานที่มีคู่แข่ง มีคู่ต่อสู้ ที่จะต้องประมูลงานนะคะ ถึงแม้ว่ามันจะไม่ใช่เรื่องง่าย แต่คุณก็มีโอกาสสูงที่คุณจะได้งาน เพราะว่าดาวที่เป็นอุดมเกณฑ์สองดวงกุมร่วมกัน อันนี้ก็ถือว่าไม่ธรรมดาค่ะ หรือว่าคนที่ว่างงานหรือว่ารองานอยู่คุณก็มีโอกาสลุ้นนะคะ แต่ว่ามันอาจจะต้องเป็นงานที่ยากหน่อยค่ะ มันจะต้องเป็นอะไรที่เกินมาตรฐานปกติที่คุณเคยทำกัน และคุณก็อาจจะต้องเข้าไปต่อสู้ไปฝ่าฟันเอานะคะ ลักษณะมันจะเป็นแบบนี้ ถ้าเป็นการทำอะไรแบบเดิมๆที่มีความคุ้นชินอยู่แล้ว มันจะไม่ค่อยสอดคล้องกับภพเรือนนี้สักเท่าไหร่ค่ะ ต้องหาทำสิ่งที่มันยากขึ้นบ้างนะคะ มันจะต้องไม่สะดวกราบรื่นไปซะทุกอย่างค่ะ ภพเรือนนี้ บางคนคุณมีโอกาสที่จะได้ทำงานมากกว่าหนึ่งหน้าที่ แต่ก็เป็นช่วงที่คุณจะมีไอเดียอะไรกันใหม่ๆนะคะ ในเรื่องของการทำงาน โดยเฉพาะคุณจะเด่นในเรื่องของการแก้ปัญหากัน อะไรที่คนอื่นทำไม่ได้ แต่คุณก็จะสามารถหาทางทำจนได้ค่ะ และในอีกความหมายหนึ่งนะคะ ที่เกี่ยวกับสังคม สังคมคนรอบข้าง นอกจากที่บอกไปแล้วนะคะ ว่าควรจะต้องปล่อยวางเพื่อลดปัญหาการกระทบกระทั่งแล้ว อีกความหมายหนึ่งนะคะ คุณยังคงต้องระวังที่เกี่ยวกับการถูกหักหลัง อาจจะมีใครบางคนนะคะ ทำอะไรบางอย่างลับหลังคุณอยู่ ถ้าจะให้พูดเข้าใจง่ายๆ มีใครบางคนที่คิดไม่ซื่อหรือว่าไม่หวังดีกับคุณอยู่ค่ะ ถ้าคุณรู้ว่าเป็นใครแล้วก็เรื่องอะไร ควรหาวิธีรับมือตรงนี้เผื่อไว้ด้วยนะคะ ผลของดาวมันอาจจะเข้ามาเป็นปัญหายุ่งยากบางอย่างให้กับคุณได้ จุดเด่นของคุณจะอยู่ในเรื่องของการทำงานกันค่ะ มันก็ไม่แปลกนะคะ ถ้าคุณจะมีเรื่องให้คนต้องอิจฉาริษยาได้บ้าง ตรงนี้ต้องมองคนให้ออก ดูคนให้เป็น เป็นเรื่องของมโนกรรมนะคะ เราไม่สามารถที่จะไปห้ามความคิดของใครได้ เราทำได้แค่แต่ปล่อยวาง แล้วก็ระมัดระวังไม่ไปสร้างความขุ่นมัวให้มันเป็นกรรมต่อกันเพิ่มมากขึ้นดีที่สุดค่ะ อีกทั้งนะคะ คุณยังคงต้องระวังปัญหาที่เกี่ยวกับเพื่อนบ้านหรือว่าคนข้างห้องเผื่อไว้หน่อย โดยสรุปนะคะ สำหรับดาวสองดวงนี้ที่ก็กุมร่วมกัน คุณจะเด่นในเรื่องของอาชีพการงาน ถึงแม้ว่าจะมีอุปสรรคเข้ามาเป็นบททดสอบได้บ้าง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของตัวเนื้องานหรือว่าผู้คน ตรงนี้นะคะ มันก็ขึ้นอยู่กับวิธีการรับมือของผู้คนด้วย ถ้าคุณรับมือได้ดี โอกาสแล้วสิ่งที่ดีที่คุณจะได้ในภพเรือนนี้ก็มีไม่น้อยค่ะ สำหรับดาวอาทิตย์นะคะ ดาวประจำราศี วันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์จะเข้าไปอยู่ในภพปัตตนิ ตรงนี้ได้มาตรฐานเป็นปลัก นั่นหมายความว่านะคะ เรื่องบางเรื่องคุณอาจจะต้องโอนอ่อนผ่อนตาม ปรับตัวไปตามสถานการณ์ค่ะ เพราะคุณจะต้องเป็นฝ่ายที่ต้องวิ่งเข้าไปหาลาภผลกัน เรื่องของพลังงานในการขับเคลื่อน ดาวธาตุไฟนะคะ เข้าไปอยู่ในภพธาตุลมก็ถือว่ามีการขับเคลื่อนที่ดี มีบางอย่างที่คุณจะต้องปรับตัวกัน เกณฑ์ของการที่คุณจะต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับผู้คนเยอะ ตรงนี้นะคะ เราจะพูดเรื่องของลาภผลกันบ้างค่ะ จากการเข้าไปติดต่อพบปะผู้คน เราจะตีความควบคู่ไปกับดาวพุธด้วยนะคะ เพราะว่าจะย้ายตามเข้ามากลุ่มร่วมกันวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ ห่างกันแค่วันเดียวค่ะ สำหรับดาวกลุ่มร่วมกันของดาวทั้งหมดในสามดวงนี้นะคะ ไม่ได้มีปัญหาที่เขากลุ่มร่วมกัน มีส่วนที่ส่งเสริมกันทั้งในเรื่องของธาตุ นั่นหมายความว่านะคะ จะมีลาภผลบางอย่าง จากสังคมหรือว่าคนที่คุณเข้าไปเกี่ยวข้องด้วย ส่วนที่ว่าจะเป็นปัญหาเพิ่มเติมได้นิดหน่อยอยู่ที่ดาวพุธค่ะ จะไม่ค่อยส่งเสริมกับเจ้าของภพเรือนสักเท่าไหร่นะคะ ในตำแหน่งนี้นั่นก็คือพระราหู ดาวพุธของคุณเป็นดาวตัวแทนที่เกี่ยวกับเรื่องของการเงินโชคลาภ ความสุขความสมหวัง บางคนคุณอาจจะมีแผนที่จะทำอะไรบางอย่างกับเพื่อน ไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นเรื่องของผลประโยชน์เสมอไปค่ะ เป็นกิจกรรมอะไรก็ได้บางอย่างที่คุณจะทำร่วมกัน เกณฑ์ที่คุณจะไม่ค่อยได้อยู่ติดที่กันด้วยนะคะ ถ้าไม่ได้เดินทางแบบพบปะเห็นหน้าก็จะมีการเคลื่อนไหวอยู่บนโลกออนไลน์ คุณอาจจะไปเข้าสังคมหรือว่าไปเข้ากลุ่มเฉพาะอะไรบางอย่างค่ะ ที่มีความสนใจเดียวกัน เกณฑ์ที่คุณจะต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับผู้คนเยอะนะคะ น่าจะเป็นสังคมหรือว่าเป็นลูกค้าใหม่ๆ ตรงนี้ก็จะไม่พ้นสิ่งที่เป็นการเอื้อประโยชน์อะไรกันบางอย่าง สังคมที่คุณรู้จักมันจะกว้างขวางมากขึ้นค่ะ แต่ว่าเนื่องจากเป็นบ้านของพระราหูนะคะ เปรียบได้กับเหมือนว่าคุณจะต้องเข้าไปไขว่คว้า ไปหาโอกาสอยู่ในสังคมของการใส่หน้ากากเข้าหากัน การมีผลประโยชน์อะไรบางอย่างร่วมกันก็ได้ แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ ตราบใดที่คุณรู้เท่าทัน รู้เขารู้เรา เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ค่อนข้างจะหลีกเลี่ยงได้ยากค่ะ ในยุคสมัยปัจจุบัน และโดยเฉพาะนะคะของพวกคุณดาวเจ้าเรือนปัตตานีเป็นพระราหูเข้าไปอยู่ในภพมรณะ อยู่ในบ้านของดาวพฤหัส ซึ่งตอนนี้เจ้าของภพเรือนเขาก็กลับมาแข็งแกร่งแล้วด้วย เรื่องของการทำผิดศีลธรรม ไม่ส่งผลดีกับใครแน่นอนค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของผลประโยชน์หรือว่าความสัมพันธ์ และสำหรับเรื่องของความรัก ไม่ว่าจะเป็นคนโสดหรือว่าคนที่มีคู่ครอง คุณจะเห็นว่าเราจะไม่ค่อยได้อยากพูดถึงมากนักนะคะ เพราะถือว่าเป็นช่วงที่มีความเปราะบางมากในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ คนที่มีคู่อยู่แล้วเขาก็จะต้องมีเรื่องให้ต้องเหนื่อยอกเหนื่อยใจพอสมควรค่ะ บางคนคู่ของเขาก็เจ็บป่วยไม่สบาย และโดยเฉพาะเป็นพระราหูนะคะ ลึกๆในใจของเราก็อดห่วงไม่ได้หรอกค่ะในเรื่องของศีลธรรม แต่ก็ไม่อยากจะขยายความมากนัก เราเตือนได้แต่เพียงว่านะคะ อยู่ในบ้านของดาวพฤหัส เขาไม่ส่งเสริมเรื่องที่ไม่ถูกต้องแน่นอน และสำหรับคู่ที่ปกติทั่วไป สิ่งที่จะช่วยแก้เคล็ดแก้ทางการกระทบกระทั่งของพวกคุณ ก็คือจะต้องเว้นระยะห่างกันบ้างค่ะ ไม่ต้องห่วงนะคะว่าห่างแล้วจะมีปัญหาเรื่องของมือที่สาม เพราะว่าถ้าคุณเจอคู่ที่ศีลเสมอกัน เรื่องของความห่างระยะทางมันไม่ใช่ปัญหาแน่นอน ตรงนี้นะคะมันจะช่วยลดแรงกระทบกระทั่งได้ด้วยส่วนหนึ่ง เพราะว่าถ้าเป็นคู่ที่ศีลไม่เสมอกัน ดาวเสาร์เขาไม่เอาไว้แน่นอนค่ะ เขาจะต้องสร้างเหตุปัจจัยให้คุณทำให้คุณจะต้องพลัดพรากห่างกันไม่ช้าก็เร็ว อย่างที่บอกไปช่วงต้นนะคะ ว่าเป็นช่วงคัดกรองผู้คนในชีวิตของคุณ และสำหรับคนโสดที่ไม่คิดจะมีเรื่องของความรักก็ถือว่าคุณมีโอกาสที่จะได้ทุ่มเทกับตัวเองให้เต็มที่ และเมื่อไหร่ชีวิตของเราดีนะคะ มีความมั่นคง ความรักที่ดีมันจะเข้ามาเองค่ะ แต่ก็ไม่ใช่ช่วงที่ดาวเสาร์เล็งลัคนาอยู่ตอนนี้แน่นอน และถ้าพระราหูใครทักษาจรดาวเป็นสี คุณก็มีโอกาสที่จะได้เจอเนื้อคู่นะคะ โดยเฉพาะที่เป็นรักทางไกล ทุกอย่างล้วนมีสองด้านเสมอค่ะ และจากที่คุณฟังมาทั้งหมดนี้นะคะ คุณจะทราบว่าจุดแข็งของคุณอยู่ตรงไหน และจุดอ่อนของคุณเกี่ยวกับเรื่องอะไร ถ้าคุณจัดลำดับแล้วก็ให้ความสำคัญกับสิ่งต่างๆรอบตัวได้ถูกต้อง ไม่มีอะไรที่ลัคนาสิงห์จะผ่านไปไม่ได้ค่ะ และสุดท้ายนี้นะคะ ไม่ว่าความรักของพวกคุณจะเป็นรูปแบบไหนกัน รักตัวเองกันให้มากๆเป็นสิ่งแรกนะคะ เพราะเมื่อไหร่ที่คุณรักตัวเองมากพอ เดี๋ยวมันจะดึงดูดความรักที่คู่ควรเข้ามาหาคุณเองค่ะ และในปีที่แล้วนะคะ ใครที่จะต้องจบความสัมพันธ์ไป ก็ถือซะว่าคุณมีโอกาสได้กลับมารักตัวเองกันอีกครั้ง ความรักเป็นสิ่งที่ไม่ควรเร่งรีบค่ะ ควรเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ อะไรที่มันเป็นธรรมชาตินะคะ เรามักที่จะอยู่ได้ด้วยนานๆเสมอ สิ่งที่พวกเราควรจะเร่งรีบก็คือการพัฒนาตัวเองค่ะ ในสังคมของการแข่งขัน เราไม่ต้องไปแข่งขันกับใครนะคะ เราแข่งกับตัวเราเองนี่แหละค่ะ วันนี้เรามีอะไรดีกว่าเมื่อวานแล้วหรือยัง และเราก็ขอเป็นกำลังใจให้นะคะ กับทุกๆบททดสอบที่พวกคุณกำลังรับมือกันอยู่ในตอนนี้ และก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับพวกคุณได้บ้างไม่มากก็น้อย ขอบคุณสำหรับการรับชมมาถึงนาทีนี้ค่ะ แล้วก็ทุกๆการกดที่เป็นการสนับสนุนช่องกันมาตลอดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการกดถูกใจหรือว่ากดติดตาม ขอบคุณมากๆเลยค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ สวัสดีค่ะ